ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยกับท่าน จากเหตุเกิดพลุระเบิดหรือว่าพลุไล่นก นะฮะจึงเป็นที่มาที่พูดกันถึงเรื่องนกกับชาวนา ท่านผู้ฟังครับ ในอดีตนั้น ชาวนาสู้กับโรคแมลงศัตรูไม่ว่าจะเป็นหนอนกอข้าวหนอนห่อใบข้าวหนอนม้วนใบข้าว นะฮะหนอนกระทู้ควายพระอินทร์ สารพัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยจักระจันสีเขียว แมลงสิงดูดกินแมลงบัวทำให้ข้าวเป็นหลอด เนี่ยโรคเมล็ดด่างโรคใบจุดโรคใบไหม้โรคใบขีดสีน้ำตาลโรคถอดฝักดาบ โรคกาบใบแห้งโรคกาบใบหน้าโรคใบขีดโปร่งแสง โรคจู หรือว่าโรคใบหงิก นะฮะโรคเขียวเตี้ยใบสีแสด มีสารพัดโรค แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันยังมีนกมีหนู โดยเฉพาะนก ผมก็พูดให้ท่านฟังแล้วว่ามีนกอะไรบ้าง ในอดีตนั้นชาวนาก็แค่ เอาฟางข้าวมา เอาเสื้อไปใส่ให้เอาหมวกใส่ ให้นกรู้สึกว่ามีชาวนาอยู่ตรงนี้แล้วไม่มายุ่ง แต่วันนี้นกก็เรียนรู้ว่านี่ไม่ใช่ชาวนาตัวจริง เป็นชาวนาตัวปลอม หลายคนนกหลายตัวก็อาศัยเป็นที่เกาะ ที่หัวบ้างที่หัวไหล่บ้าง ผมเองก็เคยพูดกับลูกศิษย์ บอกว่าเฮ้ย ทำไมไม่เอาปี๊บมาทำเป็นตัวใส่ เฟืองเข้าไป แล้วก็กระป๋องเล็กก็ทำเป็นหัว นะกระป๋องเล็กลงมาอีกก็ทำเป็นแขน หรือจะเป็นท่อประปามาทำเป็นแขนเป็นขา แล้วก็ปลายมือ ก็ให้เอาพลาสติก เส้นยาวๆไปผูกไว้ ลมพัดพลิ้ว ปลิววับแวบวับแวบ นกหนูก็ อาจจะได้ยินเสียงก็กลัวก็ไม่มาหรืออาจจะเห็นแสงแวบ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 ก็ไม่มายุ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้บางทีชาวนาก็เอาไม้ แล้วก็เอาพลาสติก นะถุงพลาสติกเนี่ยไปผูก และให้ลมมันตีพับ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 อย่างนั้น ก็มีคนทำกัน ผมก็บอกให้ทำหุ่นไล่กานะ แบบนี้โยกเยกได้ นกก็จะได้กลัว ก็ยังไม่มีใครทำ นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าพอทำเสร็จแล้วเอาไปปัก หุ่นไล่กามันจะอยู่ไม่กี่วัน มันคงจะมีคนมาขโมยเอาไปใช้แทน นะครับนั่นก็เป็นประการหนึ่ง ทีนี้ ที่เราจุดประทัดเนี่ย จุดพลุไล่นกเนี่ย อันนี้ก็คือการใช้เสียง ในยุคปัจจุบัน ผมก็บอกว่าให้บันทึกเสียง แล้วก็พอถึงระยะข้าว ออกรวง ก็เปิดเสียง เป็นระยะ แต่ก็อย่าให้หนวกหูชุมชนนะ ปุ้ง ปัง เปิ้งอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยบางคนบอกเอาในนาที่ไหนมันจะไปมีนามันจะไปมีไอ้ ไฟฟ้าเรามันไม่มี เอาไม่มีเราก็ใช้พลังโซลาร์เซลล์ เดินเครื่องได้ไหมหรือจะใช้ระบบแบตเตอรี่ ในการที่จะไปเดินเครื่อง นะเครื่องเสียงเนี่ย ก็ทำให้เกิดการส่งเสียงไล่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่เราจะแก้ปัญหา นะครับ อันหนึ่งที่เราไม่เคยพูด และไม่กล้าพูด คือการฆ่านก โดยการเบื่อนก ถ้าสังเกตดูเราไม่เคยมีการพูดกับเรื่องนี้เลย เพราะ เราจะไม่อยากทำอย่างนั้น เราจะรู้สึกว่ามันเป็นการโหดร้ายทารุณไปไหม นะหรืออาจจะ เข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า นี่ก็ เป็น question mark ที่ตั้งกันเอาไว้ นะครับ ทีนี้พี่น้องครับถ้าเป็นตามสถานีวิจัยข้าว หรือแม้กระทั่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เวลาเขาจะวิจัยอย่างที่ศูนย์วิจัยข้าวเนี่ย เขาทำไงครับ เวลาข้าวเริ่มออกรวง เขาก็จะต้องเอา ตะข่าย อวนตะข่าย ตาค่อนข้างถี่ เอามาขึง อยู่เหนือแปลงข้าว ขึงชนิดที่เรียกว่านกลงมากินไม่ได้ เพราะเขาจำเป็นจะต้องเก็บตัวเลข ที่ชัดเจน ว่าผลผลิตที่ได้มันประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ นะฮะเขาก็จะต้องมีการ เก็บตัวเลขเหล่านั้น พี่น้องครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ เขาทำกันอยู่ แต่ท่านอย่ามองว่าวันนี้นก มันเป็นปัญหาเฉพาะชาวนานะครับ มันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะชาวนา คนที่เดือดร้อนหนักมาก คือคนเลี้ยงปลา นะฮะ คนเลี้ยงปลา ในอดีตคนเลี้ยงปลา ถ้าเลี้ยงปลาเพื่อที่จะวิทย์บ่อแล้วก็จับปลาไปขาย ก็จะมีพวกนกกระยางนกอะไรต่างๆ หรือนกกินปลา เขาก็จะเอาเชือกไปขึงบนบ่อ แต่ว่าในเชือกแต่ละเส้น ก็จะมีเบ็ดมาผูกเอาไว้ห้อยลงมา เป็นระยะระยะ เพื่อว่าถ้านกบินลงมาในนา นะฮะ ปีกก็จะติดเบ็ด แล้วนกก็จะไปไหนไม่ได้นกตัวอื่นเห็นก็จะไม่กล้ามา แต่ก็เป็นวิธีที่ทรมานหน่อย แต่อย่างทางนครปฐมทำ เลี้ยงปลาสวยงามในบ่อ อันนั้นเขาก็ใช้วิธี สร้าง ตะข่าย คลุมบ่อเลยครับ เหมือนกับในศูนย์วิจัยข้าวหรือสถานีวิจัยข้าวเขาก็ทำแบบนั้น ทีนี้โดยรวม ไม่ว่าจะเป็นนกกระติดขี้หมู นก กระติดตะโพกขาว นกกระจาบธรรมดานกกระจอกตาล นะนกกระจาบปีกอ่อนอกเหลืองหรือจะเป็น นกกระยางควายนกกระแตแต้แวดนกอินทรีลายขาวนกปีกลายนกเปลือก นกกินปลีอกเหลือง นกปากห่าง เนี่ย บางชนิดไม่ทำลายเมล็ดข้าวมาช่วยแต่บางชนิดทำลายเมล็ดข้าว เราก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกว่า เดี๋ยวนี้กฎกระทรวงเรื่องของการคุ้มครองสัตว์ นกทุกตัวไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะทำอะไรก็ ทำเอากลายเป็นว่าไปผิดกฎหมายซะอีก นี่มันก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้อย่าปล่อยให้ชาวบ้าน สู้โดยลำพังครับ หน่วยราชการ ท่านไปดูฮะ กฎระเบียบข้อไหนที่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการควบคุมปริมาณนกและ นก กับชาวนา การที่เราจุดพลุไล่ปุ้ง นกก็บินไปนาคนอื่น มันก็บินไปบินมาอยู่อย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้แก้ปัญหา แต่การแก้ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่ง ที่ทำยากนะครับ แต่ก็ต้องมุมานะที่จะทำ คืออะไรฮะ คือคำว่าสมดุล ถ้ามันไม่มากไป มันไม่น้อยไป มันมีสมดุล นะฮะอันนี้มันก็เรียกว่าไม่หนัก พูดแบบชาวบ้านก็เรียกว่าไม่หนักหนาสาหัส แบ่งมันกินมั่งชาวบ้านก็คิดเชื่อกันอย่างนั้นพูดกันแบบนั้น นะครับ ท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทิดบ้วนบางประมาอยากจะฝากให้ผู้เกี่ยวข้องได้โปรดพิจารณา นะหนูวันนี้ชาวบ้านเอาอยู่ เพราะเขาวางเหยื่ออย่างสตอม สมัยหนึ่งก็ต้องติดไฟ รอบแปลงนาเรียกว่าช็อตหนู นะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีพรานล่าหนู ที่เขาจับหนูแล้วก็ไปขายไปย่างเป็นอาหาร เรื่องหนูเราก็จะไม่ค่อยได้ยินแต่นก ยังคงเป็นปัญหาอยู่พอสมควร ก็ฝากผู้เกี่ยวข้องได้โปรดพิจารณาในเรื่องนี้หรือใครมีความคิดดีๆ ก็ลอง แจ้งมาที่ทิดบ้วนบางประมา @BUAN 2494 คือไลน์ที่ท่านจะถามปัญหาหรือแจ้งเรื่องราวข่าวคราวกันมาอย่างรายการของเรานะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร